สวัสดีค่ะ แหมวันนี้นะคะ ก็ได้ยิน กระเทยนะคะ กระเทยแก่ๆ พูดบนเวที ด่ากระเทยไอดอลของดิฉันนะคะอาจารย์ประวิน ว่าไม่มีไอ้นู่นไม่มีไอ้นี่ไม่มีผู้ชายนะคะทำให้สมองตีบตัน กระเทยด้วยกันนะรู้นะคะ ว่าดร.เสรีอ่ะมักจะเอาเรื่องราวของตัวเองอ่ะ ออกมาเปรียบเทียบกระทบกระเทียบคนอื่นเอาประวัติของตัวเอง เขาเรียกว่าเอาประสบการณ์ของตัวเองนะคะมาเปรียบเทียบให้คนอื่นแล้วมาให้คนอื่นทำ แต่ฉันก็เข้าใจนะคะดร.เสรีวันวันหนึ่งก็นั่งดูถ่ายทอดนะคะกล้อง CCTV ที่ถ่ายทอดจากห้องน้ำ ที่กทม.อุตส่าห์ทำให้ถ่ายทอดจากตำรวจวันวันหนึ่งก็ดูแต่หำตำรวจนะคะดร.เสรีก็เลยรู้สึกว่า ตายเห็นแต่ของใหญ่ๆของดีๆของตำรวจ อัดอั้นตันใจทำอะไรไม่เป็นนะคะก็เลยออกมาระบาย นะคะ นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นกระเทยนะคะหรือเป็นคนธรรมดา ก็มีสิทธิ์เท่ากันนะคะดร.เสรี เข้าใจนะคะ300,000 เสียงหรือ1 ล้าน 15 ล้านเสียงยังไงก็เสียงเท่ากันนะคะดร.เสรีหวังว่าดร.เสรีคงจะเข้าใจคนมากกว่านี้นะคะ ไม่อยากเปิดเผยตัวแล้วค่ะเสียดายแต่ว่าวันนี้อดทนทนไม่ไหวนะคะดร.เสรี คุณน่ะเป็นกระเทยที่ไร้ระดับกระเทยไร้รสนิยมมากเลยนะคะแก่แล้วก็อยู่ส่วนแก่เลยค่ะนะคะอะไรที่มันเหี่ยวๆยานแล้วน่ะเด็กๆที่เลี้ยงเอาไว้มันคงหนีกันหมดแล้วล่ะค่ะไม่อยากจะพูดนะคะ สะอิดสะเอียนค่ะดร.เสรีเนี่ยดิฉัน